สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับแนมในช่อง senam สองสี่ห้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า ความรักของคุณและเขาเนาะ จะเป็นยังไงต่อไปกันบ้างนะ อืม เรามาดูกันนะคะวันนี้เนาะ ความรักของคุณและเขาทั้งสองคน จะเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ เราจะค่อยๆเปิดกันไปนะคะเนาะ อืม จะเป็นยังไงบ้างนะ ความรักของคุณและเขา ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้นะ อะไรได้นะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อีกใบเป็นหก อุ้ย เปิดมาให้ละอ่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่เป็นไพ่ทาโร่ น่ารักน่ารัก คิ้วถึมีความคิ้วคิ้วน่ารักเนาะ เออ <laughs> เพราะว่าเห็นความน่ารักของเขาแล้วอดใจไม่ไหว เราก็เลยต้องซื้อ <laughs> นะคะทุกคน อืม อ่ะ อ่ะ ถามว่ายังไง ความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆมันจะดีนะเนี่ย Ten of Pentacles เป็นอะไรที่มั่นคง เป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย เป็นอะไรที่แฮปปี้นะคะเนาะ เพราะว่าคนคนเนี้ยเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอยากที่จะมาทำอะไรดีๆให้กับคุณแล้วล่ะเนาะ อืม เออ เพราะฉะนั้นน่ะ คือเหมือนคุณจะรู้สึกได้ว่าเขามาให้ความสำคัญกับคุณอะไรกับคุณ เพราะตอนเนี้ยอาจจะกลัวว่าจะต้องเสียคุณไปเนาะ อืม แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยต่อไปจะเป็นอะไรที่แบบ คือมีความสุขอะ นอกจากมั่นคงจะมีความสุขสนุกสนานด้วยนะ อะไรด้วยนะ อืม แต่ว่าคุณเองอาจจะแบบยังระแวดระวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบ ยังไม่กล้า ยังไม่มั่นใจว่าเออแบบ เฮ้ย อืม เขาจะดีจริงเหรอ เขาจะแบบโอเคจริงเหรอ แล้วเหมือนคุณเองอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ action อะไรมากมาย แต่ตัวเขาเองต่างหากที่เป็นคน action เป็นคนที่เข้าหาคุณอะไรหาคุณเนี่ย มามอบความรักให้กับคุณอะไรให้กับคุณเนาะ อืม ตัวคุณอาจจะแบบ เออ ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็รอดูแล้วกันว่า เออ จะเป็นยังไงต่อ อะไรต่อ อะไรประมาณเนี้ย ดูซิว่าเขาจะ action ยังไง ซึ่งมองว่าคนคนนี้จะเป็นอารมณ์แบบอยากไปต่อกับคุณ แล้วก็หวงแหนคุณมากนะ อืม ความสัมพันธ์จากเนี้ยมันถามว่ามันได้ไปต่อไหม ได้ไปต่อแหละ นะคะ เนาะ เขาจะดูแลคุณอย่างดีอะไรคุณอย่างดี ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเขาก็ตาม เพราะมันมี The Moon ขึ้นมา อืม ไม่มั่นใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำตัวไม่น่ารัก ทำตัวไม่ดี ทำตัวอะไรที่แบบคุณรู้สึกไม่ไว้วางใจในตัวของเขาไม่รู้อะไร เออ แต่ว่ามองว่าอะ หลังจากเนี้ยมัน มันจะดีแหละ เราก็จะเป็นความรักกันด้วยนะ เป็นความรัก เป็นคนรักกันอะไรกัน แบบกลับมาเหมือนแบบทำอะไรดีๆแฟร์ๆให้กับคุณ ทำ คือเหมือนอยากมาขอคืนดีอะ แล้วมองว่าจะได้คืนดีกันด้วยนะ อะไรด้วยนะ อืม เนาะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากห่างจากคุณ ก่อนหน้านี้น่าจะเคยห่างจากคุณแล้วอะไรแล้ว แล้วก็เป็นอารมณ์แบบประมาณว่า เออ หลังจากนี้ไม่ห่างแล้ว อืม เนาะ ห่างกันไปก็รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกแบบไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกได้ว่าหลังจากเนี้ยเขาจะมาชัดเจน มาทำให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนสำคัญนะ คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะ แล้วก็จะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า เออ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าต่อใจเขานะ เขาแบบอยากให้คุณค่ากับคุณมากๆเลยนะคะ อืม แต่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ action อะไรมากมาย เป็นเขานะที่มาเข้าหาคุณเยอะขึ้น อะไรขึ้น แล้วก็อยากมาทำอะไรดีๆให้กับคุณมากขึ้น จากที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนอะ มองว่าความรักหลังจากนี้จะมั่นคง แล้วก็รักกันดีอะไรกันดีนะคะ อืม อ่า แล้วยังไงอีก ไหนดูสิ ความรักหลังจากนี้จะเป็นยังไงอีก เนี่ย มันจะมีการไปต่อข้างหน้าด้วยกันยาวๆนะ เออ ไปต่อด้วยกัน แล้วก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าจะรักกันมากขึ้นเลยอะ เพราะเหมือนจิตวิญญาณมันจะผูกพันกันมากขึ้น แน่นแฟ้นกันมากขึ้น อะไรกันมากขึ้นอะ อืม มันมีการแบบรักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ เออ อ่ะ ขอขยับหน่อยสิ อืม รักกันอะไรกันมากขึ้นกว่าเดิม อ่ะ แล้วยังไงต่ออีก นี่ เป็นอารมณ์แบบไม่อยากแยกห่างจากกันเนี่ย เห็นป้าบอกแล้วว่า เขาไม่อยากแยกห่างจากคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ จะไม่แยกห่างจากกันแล้วนะ หลังจากนี้เนาะ ก่อนหน้านี้น่าจะแยกห่างจากกันจริงๆ หรือว่ามีการนิ่งเงียบกันไป แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนจะมีคนคนนึง อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ แต่มองว่าน่าจะเป็นเขาที่ว่าแบบพยายามทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์มันได้ไปต่อ อืม เนาะ ตอนที่คุณไม่อยู่น่ะ เขาก็เครียดนะ เครียดกังวล แล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงคุณมากๆเลย ตอนไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ เออ เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะมาทำยังไงก็ได้แหละ ไม่ให้ห่างกันไป แต่ว่าอาจจะมีความอีโก้อยู่บ้างนะ ตรงที่ว่าก็ไม่ยอมรับหรอกว่า เออ ไม่มีคุณแล้วแบบ เฮ้ย มันทำให้เขาแย่ รู้สึกไม่ดี ทำให้เขาแบบว่าไม่โอเค อะไรประมาณเนี้ย อืม ก็จะอีโก้ไม่ยอมรับอยู่ดีนะ เออ เนี่ย แล้วเหมือนอารมณ์ประมาณว่า คุณอาจจะเคยรู้สึกว่า เมื่อก่อนน่ะ เคยอยากให้เขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ แต่เขาไม่ทำให้เนาะ แต่หลังจากนี้จะมาทำให้แล้ว อืม สิ่งที่คุณเคยร้องขอเขาอะ เขาจะมาทำให้กับคุณนะคะ ว้าว ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องไอ้นี่ไหมเนี่ย มือที่สาม หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นก็ได้นะ ญาติครอบครัวหรืออะไรประมาณเนี้ย เออ มันน่าจะเคยมีมาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ อืม มองว่ามัน แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อะ ทั้งนั้นแหละ ก็เลยเป็นอารมณ์แบบต้องกลับมาทำดีให้กับคุณอะไรให้กับคุณเนาะ อืม เพราะไม่อยากเสียคุณไป เนี่ย แต่ว่าก็อารมณ์ประมาณว่า เออ แบบอยากมาทำดีให้ แต่ว่าตัวเขาเองคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง บางทีก็อาจจะมีสเปซบ้างอะไรบ้าง หรือว่าถ้าการที่เขาแบบดูนิ่งๆหายๆไปบ้าง คือกำลังไปคิดทบทวนอยู่ว่าจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ดี อืม อาจจะมีอารมณ์แบบสับสน หรือว่าบางทีคุณเองก็อาจจะสับสนในตัวของเขาด้วยนะ เพราะว่าบางทีอย่างที่บอกเขาอาจจะแบบ อุ๊ย เข้ามาทำดี แล้วบางทีก็อาจจะมีนิ่งๆไปบ้างอะไรประมาณเนี้ย คนคนนี้เหมือนเป็นอารมณ์แบบ แล้วแต่อารมณ์อะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่มองว่าความรักมันจะกลับมารัก รัก รัก รักกันมากกว่าเดิม อะไรกันมากกว่าเดิมนะ เออ นะคะ อ่ะ มาดูข้อความจากเขากันเนาะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง คิดถึงคุณเนี่ย ตอนเนี้ยคิดถึงคุณมากเลยนะคะ เนาะ ไม่อยากห่างคุณเห็นปะ กลัวว่าจะห่างกันอย่างที่บอกนะ ไพ่ข้อความก็ออกมาแบบล้อกันเลยเนาะ เออ กลัวจะห่างจากคุณไป คืนดีกันนะ โอ้ อยากดีกับคุณนะ ถ้าหากว่าโกรธกันอยู่อะไรกันอยู่เนี่ยแบบ คืนดีกันเถอะ อะไรกันเถอะ อืม รอคอยคุณกลับมาเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าอยากให้เรากลับมาดีกัน อยากให้เรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะ รอเธออยู่นะ เมื่อไหร่เธอจะกลับมา อะไรประมาณนี้ ถอดใจแล้วนะเนี่ย บางทีก็รู้สึกว่า ถอดใจแล้วนะ โห ทำขนาดนี้แล้ว เขาอาจจะแบบทำอะไรบ้างแล้วหรือเปล่าเนาะ อืม อาจจะมีงอนๆน้อยใจคุณบ้างว่า อุ๊ย ทำแล้วทำไมคุณแบบไม่ใจอ่อนเลย อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ แค่ประชด บางอย่างที่เขาพูดที่เขาทำเขาแค่ประชดนะ เพราะอย่างที่บอกคนคนนี้อีโก้มากๆ อะไรมากๆเลยค่ะ อืม รักเริ่มน้อยลงนะ เขารู้สึกว่าคุณรักเขาน้อยลงหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า เหมือนเป็นอารมณ์แบบว่า เนี่ย คุณเหมือนไม่สนใจ คุณอาจจะแบบไม่ได้ให้อภัยเขา หรือว่ายังแบบว่า นิ่งๆกับเขาอยู่อะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณน่าจะเริ่มรักเขาน้อยลง คุณรักฉันจริงไหมเนี่ย บางทีก็แอบสงสัยนะว่า คุณรักเขาจริงไหมนะ อะไรไหมนะ ทำไมดูนิ่ง ทำไมดูแบบไอ้นี่กับเขาจัง อะไรอย่างเงี้ย เออ เชื่อใจฉันได้นะ เห็นปะ เขาอยากจะบอกว่าคุณสามารถเชื่อใจเขาได้นะ อืม แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่ ไม่เชื่อแล้วก็ได้นะ แต่เขาอยากให้คุณเชื่อใจ ปล่อยคุณไปก็เพราะรักเนี่ย บางครั้งอาการที่เขาแบบ ไม่กล้าทำอะไรหรือนิ่งๆ บางทีเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าการปล่อยคุณไปมันจะดีกว่านะ แบบ เออ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณแบบว่า เออ แบบ ไม่มีเขาคุณอาจจะดีกว่าหรือเปล่า เขาอาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบ รู้สึกไม่แฮปปี้ อะไรประมาณนี้ คุณอยู่คนเดียวอาจจะแฮปปี้กว่าไหม มีการบอกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง บางทีก็เลยอ่ะปล่อยไป อะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าปล่อยได้ไหม ก็น่าจะปล่อยไม่ได้หรอก เออ เนาะ อืม อ่ะมาดูกันสิว่าไพ่อยากบอก อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง ในความสัมพันธ์นี้ Payback อืม รุนเร สมาธิ ปาฏิหาริย์ โอ้ดีกันนะมาอีกแหละ แสดงว่าอยากดีจริง <laughs> อืม ว้าว อะ ถามว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณเนาะ ไพ่ก็อยากบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้กลับมารักกันแหละอะไรกันแหละ แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบยังไม่มั่นใจกันอยู่อะไรกันอยู่อะไรประมาณเนี้ย เขาก็บอกว่าให้คุณแบบว่าทำใจนิ่งๆเนาะ เออ มีสมาธิอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าจริงๆความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นได้นะ อะไรขึ้นได้นะ ราวกับปาฏิหาริย์เลยทีเดียวอะไรเลยทีเดียวเนาะ เออ มองว่าคุณและเขาอะมันจะกลับมารักกันแหละอะไรกันแหละ แล้วถามว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ไหมก็ใช่นะ จริงๆอยู่ด้วยกันก็น่าจะมีความสุขกันมาก หรือว่าต่างคนต่างก็แบบเหมือนรักกันมากอะค่ะ กลับมาครั้งนี้มันจะมีการให้อภัยกันพิจารณากันใหม่อีกครั้งเนาะ แสดงว่าจะต้องมีเรื่องนี้แน่นอนเลยมือที่สามอะไรประมาณเนี้ย บางทีมันก็เป็นในเรื่องของแบบว่ายังไงอะ เป็นกรรมหรือเป็นอะไรที่แบบร่วมกันมาเนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ยทำไมนู่นนี่นั่น คุณและเขาอาจจะเป็นอะไรที่แบบ อะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนแบบ เป็นคู่รักในอดีตชาติที่เหมือนอารมณ์ประมาณว่า อาจจะเคยทำอะไรไม่ดีต่อกันมาก่อน อะไรมาก่อน มันก็เลยอาจจะมีเรื่องอะไรไม่ดีติดมาบ้าง แต่ว่ามองว่ามันจะเกิดการให้อภัยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ อะไรกันได้นะ อืม เนาะ ตัวเขาเองเนี่ยก็จะกลับมารักกลับมาดีกับคุณอะไรกับคุณนะคะ อืม นะคะ ก็มองว่าให้สู้ๆนะ อาจจะแบบเออไปแผ่เมตตาให้เขาอะไรให้เขาบ้างนะ เนาะ นะคะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย โชคดีนะคะ